สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่กันที่นครศรีธรรมราชนะผมก็พักเรื่องดีมน้อย150กันนิดนึงนะผมก็วันนี้ผมจะมาอัพสเต็ปนะผมของเวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมของเรานะคันสีขาวนะครับอันนี้เผื่อสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับยังไม่รู้ว่าผมมีรถประมาณ2 3 4 5 คัน <laughs> นะผมคันนี้เป็นคันสีขาวคือคันนี้เป็นสเต็ปลูก PCX เบอร์100นะผมแล้วก็แคมเนี่ยใช้เป็นของช่างกอ168 ช็อปนะผมแต่ว่าผมบอกไปแล้วว่าในคลิปที่ผมนั่งขับก่อนที่จะไปผ่าท่อดำออกใช่ไหมครับว่าคือแคมช่างกอมีปัญหานิดนึงนะผมอันนี้ผมพูดตรงๆนะไม่ได้ว่าช่างกอนะคือแคมท้องแคมไม่เรียบนะผมแล้วก็แคมมันอ้วนด้วยนะผมเลยวันนี้จะมาอัพสเต็ปโดยการเปลี่ยนลิ้นนะผมแล้วก็เปลี่ยนแคมใหม่นะผมเปลี่ยนแคมใหม่แคมนี่คือเป็นของทางร้านพี่แนนนะคนที่จะทำรถให้ผมคนนี้ก็คือ พี่แนนนะผมอยู่กันที่ร้านพี่แนนนะคือจริงๆตอนแรกผมว่าจะมาใส่ลิ้นตัวนี้ นะครับลิ้นตัวนี้คือมาจากอาจารย์หนึ่งจูนเนอร์นะครับดูสังเกตดูไป นะครับลิ้นตัวนี้จะเป็นคว้านร่องแบบนี้เลยนะตัวนี้เป็นใบอันลอยนะครับขนาด25 มิลนะครับตัวนี้จารย์หนึ่งส่งมาให้นะครับแต่ว่า คุยกับพี่แนนแล้วก็คือพี่แนนบอกว่าถ้าเราใส่รถเรา ดูดสดนะครับใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าคือผมบอกพี่แนนว่าจะหมกกรองเดิมนะครับพี่แนนเลยบอกว่าใส่ลิ้น CB ไปเลยนะครับลิ้น CB นี่คือมี ตัวเนี้ยทางเข้าตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณทางออกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30 มิลนะครับ ตัวเนี้ยอยู่ที่25 มิล นะครับก็คือเราจะหมกกรองเดิมแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ลิ้น CB แล้วก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนแคมเป็นของพี่แนนนะผมแล้วก็มาดูกันแล้วว่าตอนนี้กำลังรื้อฝาแล้วนะผมต้องมาเซตสปริงวาล์วใหม่นะพี่แนนบอกว่าสปริงวาล์วมันอ่อนไปนะก็คือเดี๋ยวจะใส่เป็นตัว ID นะผมตัวในเป็นคลิก นะผมแล้วก็ไอเสียไม่ใส่นะผมก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะเดี๋ยวตอนนี้ช่างแนนไปซื้อของอยู่นะครับตอนนี้เครื่องกำลังรื้ออยู่เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าตอนนี้เครื่องมันเป็นยังไงบ้างแล้วนะผมไปดูกัน แมวเจ้าของร้านนะ เมียว รถร้านช่างแนนเยอะมากนะผม แมวก็หลายตัวใช่ไหมแมวเนี่ยรถจากร้านช่างแนนนะครับนี่คือรถลูกค้าทั้งนั้นเลย นะครับ แมวหลายตัวมากที่นี่ <laughs> โอเคนะตอนนี้ผมอยู่ร้านข้างๆร้านช่างแนนนะผมโอ้โหประเก็นตึกโซนิกหัวเดิมดูประเก็นเท่าไหร่วะเนี่ย70แน่ลูกคันนี้ <laughs> นะครับโอเคนี่ครับเราอยู่ร้านช่างแนนกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันช่างแนนทำรถกันนะครับโอเคเราอยู่หน้าร้านช่างแนนนะพี่แนนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่แนนแนะนำตัวหน่อย ครับ
ครับผมชื่อนายวุฒิพัฒน์รัตนจิต
โอ้โหชื่อเต็มยศเลย
ชื่อ
คือวันนั้นพี่เนนเราผมเคยมาถ่ายแล้ววันนั้นขอเป็น 110i
ครับ
แต่น่าจะสัก2 ปีได้แล้ว ได้ครับแต่เวลาไปร้านน้ำมงเนี่ยจะเจอพี่เนนบ่อยมาก คือพี่เนนก็เอาของไปทำที่นั่นใช่ไหมครับผม
ใช่ ครับ
แล้ววันนี้คือผมพาบังลมผมเนี่ยพี่เนนมาให้พี่เนนทำครับผมแล้วมัน
ลองของกันหน่อย
อาการยังไงบ้างอาการมันยังไงบ้างครับพี่เนนตอนนี้รถผม อันดับแรกเลย
ตอนนี้เหมือน มันตื้อๆ
ความรู้สึกพี่เนน
ช่วงท้ายมันตื้อๆเหมือนแคมมันต่ำไปอ่ะเปิดน้อยไป
เปิดน้อยไป แล้วพี่เนนลองวัดดูยังครับเมื่อกี้
ก็ยังไม่ได้วัดแต่ว่าบิดดู
อ๋อแต่คือรู้เลยว่าแคม
ถอดแคมออกมันก็ดูว่ายกอยู่ 4.7 อะแคม
มันแปลว่าน้อยหรือเยอะอะพี่เนน
<laughs> น้อยไป
น้อยไปน้อยไปด้วย
น้อยน้อยมากอ่ะแคมเดิมก็ยกอยู่ 4.5
เอ้านิดเดียวเองแค่
นิดเดียว
0.2 นี่เอง
ท้องแคม 28 ท้องก็โตด้วยยอดก็แหลม
อ๋อแล้วมันคือเป็นผลเสีย
มันมีเป็นเด็กลดกำลังอ่ะ
อ๋อ
มัน
ครับ
ท้ายไม่มีอ่ะพูดง่ายลดกำลังเยอะ
ท้ายไม่มี ครับพี่เนนแล้วมันเกี่ยวไหมครับแบบเราแค่ใส่ท่อเดิมครับเราไม่ได้ไปใส่ท่อผ่าแบบเนี้ย คือมันยกแค่นี้มันพอไหมหรือว่ามันได้แล้วหรือไง
พี่ว่า ปกติพี่ก็ 5.2 ไอ้
5.2 เลย
ต่ำกว่านี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ
อันนี้คือลูกอะไรครับพี่เนน 5.2
54
54 แต่ว่า
54
รถผมมันเป็น
54ถึงลูกเดิมอ่ะ
อ๋อ54ถึงลูกเดิมอ๋อมันจะใช้อยู่ในเพดานนี้ใช่ไหมครับ
คือขั้นต่ำก็ 5.2 แล้วที่พี่ใส่
อ๋อครับผม
สปริงวาล์วก็ไม่แข็งเยอะเสริมนิดๆนอกเดิม
ครับผม นิดๆ เพราะว่ารู้สึกว่าคนที่ทำรถให้ผมล่าสุดนะ <laughs> รู้สึกเขาเอาในออกมาเลยไอ้ตะมันเอาในออกมาเลยแต่คราวนี้พี่เนนเลยมองไปว่ามันอ่อนไปหรือยังไงครับพี่เนน
อันนี้อ่อนเกิน
อ่อนเกินอีก
ต้องเพิ่มขึ้นมานิด
อ๋อ ต้องเพิ่มตัวไหนสักตัวหนึ่ง
ถ้าแข็งเกินก็วิ่งไม่ได้
แข็งเกินก็ไม่ได้อีกเพราะว่ารถมันกำลังน้อยใช่ไหมพี่เนน
ครับ คือมันเป็นกล่องเดิมด้วยกล่องรอบก็ไม่สูงเยอะ
อ๋อ ของเดิม ครับยังเป็นระบบ S3 เหมือนเดิม ครับ
ใส่แข็งไปก็หนืดช่วงปลายไม่มาอีก
ไม่ได้อีก
เกียร์สีไม่ไป
อันนี้คือพี่เนนต้องวิจัย มาตลอด
เดี๋ยวก็รู้
แล้วคราวนี้พี่เนนทำฝาอะไรของผมไปบ้างแล้วครับคราวนี้
ก็แยงรูพอร์ตใหม่รูเล็กเกิน
คือที่มานี่คือมันเล็กเกินใช่ไหมครับพี่เนน
ไอเสียเดิมเลย ครับใต้บ่าใต้อะไรก็ไม่เปิดเปิดแต่ช่วงข้างหน้า
ครับ แต่นี่คือพี่เนนทำการจัดการหมดแล้ว
เปิดหมดแล้ว
ครับผมไอ้นี่คือมันมีผลยังไงบ้างครับพี่เนนไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร เนื้อตัวเนี้ย
มันเป็นห้องเผาไหม้อ่ะเหมือนถ้าเยอะเกินเราก็เปิดไป
ห้องเผาไหม้ อ๋อแล้วอันนี้คือของผมได้ครับพี่เนน
แต่ตอนนี้ ได้แล้วหลบวาล์วมายึกมาลึกด้วย
อ๋อ หลบเบามาลึกเกิน แล้วคือไม่ต้องไปเปิดมันเลย
ครับที่จริงนะ
เราเปิดแค่ในข้างใน
คือถ้าเป็นลูกเชียร์ก็ต้องมาขยายเบ้าแล้วก็เก็บ
อ๋อ
ย้ายเป็นเหลี่ยม
อ๋อแต่ว่านี่เราไม่ใช่ลูกเชียร์
ใช่อันนี้ลูกพีเซ็ก
ครับ แต่อันนี้คืออันนี้จิกมาแล้วใช่ไหมครับพี่เนน
เดิมเลย
จิกอ๋อเดิมมันเลย
มันเปิดไม่ได้เพราะลูกมันไม่นูน
เปิดไม่ได้ ครับผม คือลูกหัวพีเซ็กนี่มันจะคล้ายๆ 125พี่เนนอ๋อนิดเดียว
นูนนิดเดียวอ่ะ นูนสัก 0.5 ได้
นิดเดียวอ๋อ 0.5 ได้ อ๋อหรือพี่เนนก็เลยต้อง
แต่ก็ดีกว่าลูกเดิมนะ
ดีกว่าลูกเดิมครับ
ลูกเดิมมันเว้าตรงกลาง
ครับนี่คือพี่เนนเปิดไอดีไอเสีย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรพี่เนนในท้องวาล์วเหรอ
ไอ้
ใช่ไหมข้างในเนี่ยพี่เนน
ใต้บ่า
อ๋อใต้บา นี่คือเปิดใหม่หมดแล้ว
บ่าวา
มันก็เปิดได้ไม่เยอะใช่ไหมครับ
เดิมๆมันจะเปิดได้มิลเดียวเพิ่มขึ้น
เดิมๆ ครับ แต่ว่าคือพี่เนนครับถ้าสมมติรถมาเป็นลูกเดิมแบบนี้ลูกเดิมบริษัทเนี่ยพี่เนนมันจำเป็นไหมว่าเราต้องถอดมาทำแบบนี้
ถ้าแย้งกันดี
อ๋อถ้าเย็นจะดีมาก
เพราะว่าเดิมๆมันเน้นประหยัดน้ำมัน
เน้นประหยัดน้ำมันอ๋อ
ดูพอร์ตจะเล็ก
อันนี้แปลว่าพอเยงแล้วก็ต้องกินน้ำมันขึ้น
ใช่ รถแรงต้องกินน้ำมันอยู่แล้ว
รถเลยต้องกินน้ำมันไม่ใช่ของคู่กันใช่ไหมพี่เนนครับผม
ถ้าบิดเยอะก็กินนะ
ฝา ถ้าบิดเยอะก็กินแล้วก็เรื่องแคมนี่คือพี่เนนก็ใช้เป็นของทางพี่เนน
ครับ
พี่เนนเป็นคนจัดให้
ใช่
นะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะพี่เนนแล้วก็เรื่องลิ้นด้วยพี่เนนว่าต้องขึ้นลิ้นด้วย
ถ้าลิ้นปกติที่อยู่เดินอยู่30 32อ่ะ
นี่หมายถึงลูกอะไรครับพี่เนน
54อ่ะ
ใหญ่ไปไหมพี่เนน
พอท่อ28อ่ะ
ต้อง28ขึ้นด้วย
ที่พี่ทำเลยนะ
โอ้ แล้วมัน
ที่คันล่าสุด
จะไม่รอรอบครับพี่เนนหรือยังไงครับ
ไม่โลบิดสนุกเลย
มาเลย นั่นครับ
อ่ะมันอยู่ที่แคม
อยู่ที่อ๋ออยู่ที่แคมด้วย
คันนู้นก็54อ่ะที่ได้เยอะสุดของเดิมเลยเนาะ
ครับ
โลเดียวก็137 G 138อ่ะ
มีลูกเล็กๆนะพี่เนน
แต่ลูกเชียร์นะแต่ว่านะ
ลูกเชียร์
ไม่ใช่ได้ลูกพิเศษ
54อันนี้หมายถึงท่อผ่าได้ไหมพี่เนน
อันนี้ขอ ทดลองก่อนท่อผ่าเปิดเลยอัน
อ๋อ ผ่าเปิดเลย
ครับ
แสดงว่าถ้ายาวกว่านั้นคือไปมากกว่านั้นแน่
ไม่เคยลองนะ
ยังไม่เคยลองแต่คือลองแค่โลเดียว
ครับโลเดียว
อ๋อเดี๋ยวถ้าไปออกทริปอะไรเนี่ย
ถ้าได้ดูท้ายดูอะไรก็เยอะกว่านะ
ต้องลอง น่าจะ104 บวกเลย
แต่ไม่รู้มันจะตัดเสียก่อนไหมนะสเตอร์ก็14 30คันโน้นอ่ะ
โอ้น่าจะตัดนะผมว่า
<laughs>
<laughs> โอเคพี่เนนแล้วเดี๋ยวต้องทำอะไรต่อครับพี่เนนคราวนี้
เนี่ยเดี๋ยวก็ประกอบ
ประกอบครับผม
ไล่ดู ฝนตกเลยวันนี้
ครับผมเนี่ยฝนตกด้วย
ไม่รู้จะลองยังไงเนี่ย
ครับผมนี่คือร้านพี่เนนอยู่ในตรงนี้เขาเรียกว่า เคหะ
เคหะ2
เคหะ2 นครศรี
ที่ว่าการอำเภอเมือง
เคหะนครศรีนะครับผม <laughs> หมกร้านนี้ มีรถเยอะมากที่ดูกันไปต้นคลิปนะครับก็เดี๋ยวพี่เนนก็ต้องประกอบใส่ลิ้น
ใช่
อันนี้คือพี่เนนล้างรอหมดแล้ว ไอ้ลูกนี้ได้ใช่ไหมครับพี่เนน ลูกพวกนี้ได้ใช่ไหมครับ
ลองใช้ดู
อ๋อต้องใช้ดูก่อน
แล้วก็ใส่แล้วก็วัดกำลังอัดดู
ประมาณมันต้องอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่เนนพวก
190 108
โอ้190 108ถ้า200เยอะเกิน
ถ้า200เยอะเกินต้องใส่
E85
แคม E85 แล้วก็แคมสูงกว่านี้
โอ้แต่คือที่ร้านพี่เนนนี่ส่วนมากจะไล่เป็น95หมดเลยไหมครับพี่เนน
95
มันง่ายครับพี่เนนมัน
E85 ก็ได้แต่ว่ามันหาปั๊มใส่ยาก
อ๋อ
ส่วนมากเด็กที่มาทำร้านพี่มันอยู่นอกๆไม่ค่อยมีปั๊ม
อ๋อแล้ว ถ้าเป็น E20 แบบนี้พี่เนนได้ไหม
20ก็ ดีกว่าไม่มาก
ก็ดีกว่าไม่มากอ๋อมันอยู่ที่คนไล่ดีกว่าอยู่ที่คนไล่เนาะ
วิ่งได้เหมือนกันแต่ว่า
ครับผม
มันสูสีนะพี่ว่านะพี่ลองกับ 95
สูสีกัน ครับผม แต่ E85 นี่คือลำบากบอกเลย
แต่ E85 คือเหวอวิ่งเหวอไปเลย
วิ่งพ้นไปเลยดี
เพิ่ม ถ้า E85 ก็เพิ่มมาอีก 8-9 G
โอ้
จากเดิมๆ
เยอะนะพี่เนยอย่างนั้นนะ
จากสมมติวิ่งอยู่103ก็เพิ่มมาอีก9
เยอะนะเยอะเยอะเยอะมาก
แค่เปลี่ยนน้ำมัน
ครับผม เก็บเป็นน้ำมันโลกก็เปลี่ยน <laughs> โอเคพี่เนยก็เดี๋ยวพี่เนยจะประกอบ นะครับเราเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป โอเคตอนนี้พี่เนนทำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวแกไปลองดูก่อนนะตอนนี้ใช้ลิ้นของอาจารย์หนึ่งอยู่ก่อนดูนะครับ อันนี้ใช้ลิ้น25นะครับ ตอนนี้ใช้ลิ้น25นะครับของอาจารย์หนึ่งอยู่นะครับเดี๋ยวพี่เนนว่าถ้าไม่พอนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาใส่ลิ้น CB นะครับ
ตั้งวาล์ว
<laughs> เป็นไงพี่เนน
พี่ครับชาร์จแบตหน่อยครับ
เป็นไงบ้างครับพี่เนนอาการมัน
ต้องตั้งวาล์วใหม่
ก็ต้องบอกมันชิดไป
วาล์วชิดเกินไป
แล้วหน้าไมค์เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
132ตอนนี้
โอ้แล้วตรงแล้ว
ลงนะแต่นั่งไม่เดินเลย
อ๋อ นั่งไม่เดิน
ไม่ไหว
อ๋อมันแปลว่าอะไรครับพี่เนน
เหมือนมัน
สปริง
แคมเปิดเยอะไปอ่ะ
เปิดเยอะไปอ๋อแต่ถ้า130นี้แสดงว่าเยอะแล้วเยอะกว่าที่ผมขับเอง
ตั้งวาล์วให้ห่างออก มันต้องได้104
อ๋อ104เอาใหม่ นี่คือพี่เนนตั้งห่างไป
ไม่ชิดไป
อ๋อชิดไป
ชิดเยอะ
เพราะผมเคยขับเองมันได้แค่ประมาณนี้ครับได้แค่120แต่ถ้าพี่เนนขับได้103กว่าแสดงว่ามากกว่าของผมแล้ว
ฮัลโหล
เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวให้เขาเป่าพัดลมแป๊บนึง มาเมื่อกี้พี่เนนพาไปลองมาอีกรอบแล้วนะ
ใช่
เป็นไงบ้างครับพี่เนนสรุปว่าเมื่อกี้วาล์วชิดไป
วาล์วชิดเกินไป
เดี๋ยววิ่ง
ได้เพิ่มขึ้นมาอีก5นะเมื่อกี้
104ยัง
135เลย
135แล้ว ไม่มันหนัก
แต่ใส่บังลมก็ได้แล้ว
ไม่มันหนักไหมพี่เนน
มันก็ไม่เชิงหนัก
มันก็ไม่ใช่
มันสเตอร์อะไรเนี่ย34
เดิมครับ34อ๋อคือถอดบังลมอะไรเนี่ยพี่เนนคือมีผลด้วย
มีผลเยอะ
มีผลตั้งแต่ต้นเลยไหมครับ
มีช่วงปลาย
ช่วงปลายอ๋อเรื่องการลู่ลม
การแหวกลม
ครับผม แล้วแคมนี่คือได้ไหมพี่เนน
body ได้นะ
ได้ใช่ไหม
ได้104 ได้ชุบ ทำไม104ท่อหมก
ไม่ท่อเดิม <laughs> ไม่ท่อหมก ท่อเดิมเลย ถือว่าพี่เนนว่าลิ้น CB ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องนะพี่ว่า
แล้วแต่เลยให้พี่เนนไล่นี่แต่ว่าคือเปิดพอร์ตเลยแล้ว
หรือว่าอยากจะลองดู
แล้วแต่ พี่เนน
ให้ดูความแตกต่างไงเพราะว่าลิ้นใหญ่กับลิ้นเล็ก
ครับ อันนี้คือใส่บังลมไปลองครับพี่เนนเลยไง
ใช่อยากดู
อ๋อใส่แค่ซ้ายขวาใช่ไหม
ใช่
อ๋อใส่แค่ซ้ายขวา ไอคอนโซลไม่ต้องใส่ก่อนใช่ไหมครับ
ถ้าจะเอาความเร็วต้องใส่บังลม
ครับ
เอาความเร็วที่เร็วที่สุด
มีผลเนาะพี่เนนเนาะมีผลเยอะเนาะ
มีผลเยอะ
ครับ
เคยจับจีก็ห่างกันอยู่10
โอ้10เลยพี่เนนแต่ว่าเดี๋ยวไปลองนี่คือ104ต้องมีแน่
G เลย ไม่
หน้าใหม่นะ 104 ขวาเนี่ย
<laughs> มีแน่นอน อย่างน้อย 5 5 6อะเพิ่มขึ้นแน่
ครับผม แต่ว่าพี่เนยเขาบอกว่า125เนี่ยตัวที่ ลู่ลมที่สุดเลยวิ่งดีสุดเลยเป็นตัวไหนครับพวกหัวเถิกไหมพี่เนย เว็บ R แบบเนี้ย
มัน ผมไม่ได้เทียบจากทีนะ
แต่ถ้าทรงบังลมนี่โอเคยังครับพี่เนยก็ไปได้
แค่โหลดหน้ามันก็เหมือนรถมันต่ำ ทีแรกมันสูงสูงคือ
ครับ
เขาออกแบบมาให้พอดีอยู่แล้วพอเราไปโหลดหน้ามันก็ต้านลมเยอะกว่า
ครับ ต้านลมเยอะดีกว่าไหมพี่เนย
ไม่ดี
ไม่ดีเหรออ๋อแต่ว่าคือรถผมมันทรงเดิมด้วย
คือถ้าโหลดหน้าก็โหลดหลังให้เท่ากันได้
อ๋อเท่ากัน นี่ก็ได้อยู่นะพี่เนย
ให้โหลดแต่หน้าอย่างเดียว
อันนี้หน้าผมหล่นนิดเดียวหลังนี่ก็นิดนึง
โหลดแล้วก็ให้มันเท่ากันสมดุลกันอ่ะ
มันจะโอเค ให้สมดุลกัน
ให้ทรงรถอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ได้
อันนี้ก็คือใส่บังลมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลองใช่ไหมครับ โอเคตอนนี้ใส่บังลมเรียบร้อยนะเดี๋ยวให้น้องไปลองกัน จะเป็นลิ้น25นะครับท่อเดิมเอาแคทออก เดี๋ยวน้องกลับมาแล้วมาน้องบอกว่ามันมีผลต่อความเร็วนะเดี๋ยว
ยาง
กลับมา
ได้จับยางอยู่
นิดนึงพี่เนย
อ่อนนิดนึง
ครับนิดนึง เดี๋ยวให้น้องไปลองนะพี่เนยแต่ว่าพี่เนยคือว่าเดี๋ยวต้องมี104แน่แต่น้องนั่นเบากว่าพี่เนยไหมน่าจะใกล้เคียงกันน้ำหนัก
หน้าใหม่ เท่ากัน
เท่ากัน นี่ร้านช่างแนน โอเคเดี๋ยวน้องเขากลับมาครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าน้องเขาก็จะได้ความเร็วเท่าไหร่เมื่อกี้น้องเขาจับจีด้วยไหมครับพี่เนยใช่ไหม
ให้ไปจับจีด้วย
อ๋อจับอ๋อน้องไปจับจีแล้วด้วยโอเคนะเดี๋ยวมาดูกันน้องไปลองมาแล้วเป็นไงบ้างเมื่อกี้ตอนไปลอง โอเคไหม
พอถ้าลายมันเหมือนยัง
ยังไม่เต็ม
ไม่เต็ม
ก็ตอนนี้ก็เลยต้องมารื้อใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนแคมใหม่ใช่ไหม
ครับ
เอาแต่เนี่ยว่ามันต้องหาดูนะเพราะว่าโจทย์ที่ให้ช่างแนนทำมันคือมันยากนะมันเป็นรถท่อเดิมนี่แหละ เดี๋ยวน้องเขาเปลี่ยนแคมอีกตัวหนึ่งนะครับมันต้องไล่หาดู นะแต่ว่าเดี๋ยวลองอีกทีว่าพี่เนยว่าถ้าลิ้นไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนลิ้นด้วยเนาะ พี่เนยบอกว่านะ เดี๋ยวลองดูลิ้น25อีกทีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวถ้าไม่ได้พี่เนยว่าจะใช้ลิ้นนี้แล้ว เดี๋ยวแกจะใส่ลิ้น CB แล้วนะครับนี่ช่างแนนไปซื้อมาให้แล้ว นี่แหละเนี่ยปากเขานับกันตรงนี้นะครับ30นี่แหละรอบนี้ใหญ่เลย คอกองก็คือเข้ากับคอกองเดิม ของบังลมเลยนะครับ ไงเป็นไงนะครับตัวตั้งเราไม่ใช่นะเราใช้ตัวนี้แหละ พี่เน้นว่าชัวร์เนี่ยมันไม่รั่วด้วยนะครับ เปลี่ยนแคมตัวใหม่แล้วนะครับผมกำลังวัดกำลังอัด เท่าไหร่ครับพี่เนี่ย107 106 110 กว่า เกือบ107คือเดี๋ยวจะบิดแคมลงครับพี่เนยหรือไงครับ
บิดจำลงเรื่องกำลังอัดมันเพิ่ม
มีผลเสียไหมครับพี่เนย
ไม่มีไม่เกี่ยว
ไม่มี ไม่เกี่ยวกัน
ถ้าว่ารถไม่ค่อยมีแรงงั้นเลยบิดลงล้างเลย
อ๋ออันนี้คือวิธีแก้ใช่ไหมครับ
บิดลงล่างได้ วิธีแก้ ลงเลยครับ
แล้วเรื่องลิ้นนี่มีผลกำลังอัดด้วยไหมครับพี่เนนลิ้นไม่เกี่ยวพี่เนนว่าพอเปลี่ยนแคมแล้วสโลแก่เลย เนี่ยตอนนี้กำลังขันนะ
ติดมือเดียวไว้
เออ
เปลี่ยนเลยเหรอ เปลี่ยนไหมพี่เนนเหมือนเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเลยอันนี้คือเปลี่ยนแคมตัวใหม่คือเปลี่ยนเลย เดี๋ยวเติมลมก่อนเติมลมก่อนลูกพี่เติมลมก่อนไหม เติมลมก่อน
ลองวันนี้ก่อนนะ
เติมลมก่อนเติมลมก่อนเติมลมก่อน
ไม่ลงลงใส่ลงก็
ใส่ลมก่อนใส่ลมก่อนรถมันจอดนาน เหมือนพี่แดงครับอัตราเร่งเหมือนจะรู้สึกว่าเปลี่ยนเลย ดูเรื่องเลยตัวใหม่
แต่โลแกขึ้นเยอะ
ก็คือต้องมาถอนเลยนะพี่เนนเนาะ
เออ
เดี๋ยวเรื่องแคมพวกนี้นะครับถ้าคนถามว่าแคมอะไรนะครับเดี๋ยว ทักไปถามพี่เนนนะครับอันนี้เป็นของทางร้านพี่เนนนะครับพี่เนนเป็นคนจัดมาให้นะพวกแคมพวกนี้ เรื่องยางอะไรนี้โอเคไหมครับพี่เนนได้นะ ได้นะมันก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เกิน
ถ้าเล็กเล็กมากมันก็จะเบามันก็ลงสเตอร์ได้เยอะ
อ๋อลงเติมได้เยอะอีกใช่ไหมครับ
มันอยู่ที่กำลังรถไง
ครับ
ถ้ากำลังเยอะก็ใส่ใหญ่ไม่มีปัญหา
แต่นี้รถกำลังน้อย <laughs> เราต้องยางเล็กไว้ก่อน นี่ถ้าเราไม่เอาแคทออกนี่เป็นมันคงน่าจะไม่รอดกว่าเดิมอีก
อันเยอะเลย
อันกว่าเดิมเยอะอีก ไปให้วัยรุ่นลองกัน ทำดีๆนะวัยรุ่น <laughs> มาดูไปลองนะแคมอีกตัวนะ
ได้นะเสียงแคมไม่ใช่มัน
ไม่ดังไม่ดังมันเฉยๆพี่แนนสำหรับเรา ดีดจัดวัยรุ่น <laughs> โอเคนะครับผมตอนนี้ใส่ลิ้น CB เรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้น้องไปลองถามหน่อยครับเมื่อกี้ไปลองครับเป็นไงบ้างวัยรุ่น ตอนที่ยังไม่ใส่หม้อกรองใช่ไหม
ครับ
เป็นไง
มาแรงกว่าเดิม
แรงกว่าเดิมเลยนะ แรงเลย
หน้าไม่ก็อยู่ประมาณ
ร้อยเท่าไหร่ 104 104มากนะผมบอกเลยนะรถคันนี้หน้าไม่เคยเกิน103
145
<laughs> จะขี่ยังไงก็ไม่เคยถึง
ขึ้นแรงดีเดี๋ยว
แรงเลยนะแล้วนี่ก็เดือนนี้คือวัยรุ่นหมวกกองให้ผมแล้วนะหมวกกองทำกองเลนได้แล้ว หน้าร้อยเลย ลิ้น CB แล้วนะครับตอนนี้กำลังให้พี่เนนเปลี่ยนแมปอยู่ใช่ไหมพี่เนน
ใช่
เดี๋ยวเป็นพ่อบ้านเลี้ยงลูกด้วย
มือมาก็เรื่องมือ
น้องคิม น้องคิม
บาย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 
เย็น
ไปไหนเด้อไปไหน
เอ้ย
ไหน
จุ๊บกันเลย
จุ๊บจุ๊บ
อันนี้เปลี่ยนอะไรครับอันนี้เปลี่ยนแมปนะ
เป็นแบบของมัน
ป่านเลยนี่พี่เนนใส่ลิ้นนี่เวลามันดังควอกควอกควอกนี่เวลาลากนี่ ป่านเลยนี่ แหมยิ้มหน่อยเนาะ
เดี๋ยวใส่บังลมรองแล้ว
หน้าลอยหน้าลอย อ๋อเดี๋ยวประกอบให้ครบเลยใช่ไหมเนี่ยเอาเดี๋ยวบอกคือแคมนี้ลงตัวแล้ว
ใส่บังลมรอง โอเคแล้ว
ตัวนี้ลงตัวเลย
ขอสัก150พอ
ฮะ
ขอ150
150G
150หน้าไม่
110หน้าใหม่โอ้โห
50 150 G เยอะเกิน
ผมว่าน่าจะตัดก่อน มันน่าจะตัดก่อนนะพี่เนนเนาะสเตอร์เดิมเนาะ น้องมองอะไรอ่ะน้อง
ฉังยิ่งในอนาคต
ปลาลูกคุกน้ำมันเครื่องอะ
เนี่ยอย่างในต้องมารุ่น
นะครับผมเดี๋ยวประกอบเสร็จนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะน้ำมันยังไล่เป็น
ต้องเต้น
20นะครับ น้ำมันโอเคนะพี่เนนไม่หนาเกิน แล้วรอบแรกที่พี่เนนบอกว่าน้ำมันมากเกินมันแปลว่าอะไร
อ๋อน้ำมันหนาเกินตั้งวาล์วชิดไป
ตั้งวาชิดไปครับ เป็นแมปนะครับ เดี๋ยวใช้แมปของเรา นะอันนี้ก็นี้ตัวนึงนี่พี่เนนก็เปลี่ยนมาให้นะตัวนี้นะตัวล็อกสายเบรก
สายเร่งสายเร่ง
สายเร่งสายเร่งสายเร่ง นะครับผ่านเลยลิ้นซีบี ตอนนี้นะครับผมตอนนี้ประกอบเป็นแล้วเป็นไงพี่เนน
ติดมือดิ
ไหนลองหน่อยลองหน่อย โอ้โห ได้ ลองจนน้ำมันหมดถังอะ <laughs> คิดดูวัยรุ่นนาระวังว่าน้ำมันหมดถังนะน่าจะได้สักรอบน่าจะได้อยู่
พอได้ไหมว่าแต่เรื่อง
ไม่กูเจอยู่ใต้เบาะได้บอก
เจใจบอก
20นะ มันจะควอกไหมพี่เนนมันจะ
มีเสียงเหมือนรถเดิมเลยนะ
แต่รถเดิมอ่ะพี่เนนมันจะควอกไหมพี่เนนวอกไปแล้วลากเกียร์ไม่ใช่ไหมโอ้ สุดเลยร้านนี้ทำอะไรมั่งอ่ะพี่เนนที่ร้าน ทำอะไรมั่งอ่ะ
แล้วก็แต่งทั่วไปส่วนมากก็เก็บงานซะเยอะ
เก็บงานจะเยอะ
คือทำมาจาก
ที่อื่น
ที่อื่นแล้วก็มาเก็บ หรือว่าหัดทำกันเองอะไรแบบนี้ส่วนมากจะเป็นงานแก้ซะเยอะ
ผมมาแก้ อ๋อ ครับพี่เนนถ้าสมมุติเด็กเขาอยากพามาทำแบบเนี้ยคือพี่เนนทำได้ทุกรุ่น
ได้ทุกรุ่น
หลักๆเอาหลักๆเลยพี่เนนครับส่วนมากที่ร้านทำเป็นอะไรเวฟ
เวฟสายพานคือได้หมดอะรถอะไรได้หมด
ได้หมดเลยตามบิ๊กไบค์ได้ไหม
ไป ทำได้แต่ว่ามั
<laughs> เสียเวลาหน่อย
นเสียเวลาเยอะ
คือเน้นเครื่องเยอะนะพี่เนน
คือมันทำคนเดียวไม่ได้
อ๋อทำคนเดียวไม่ได้ใช่แต่ที่ร้านคือเน้นเครื่อง
เป็นเครื่อง
เต็มเลย
ครับ
ถ้าใส่อะไรแบบนี้พี่เนน
จัดสภาพก็มี ทำโช้คทำอะไรแบบนั้นนะ
มีบ้าง อ๋อได้หมดเลย
คือพอมาทำเครื่องก็ต้องไล่โช้คอะไรให้มัน
ให้มันแมทกัน
รับกับความเร็วด้วย คอหลวมแบบเนี้ยเราไปลองก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้เราก็เสี่ยงเราใช่ไหมพี่เนน
ต้องทำ
ครับผมแล้วติดต่อได้ทางไหนพี่เนน Facebook
Facebook ช่างแนนเลสซิ่งแนนไหนใครรู้จักนะ
<laughs> อย่างชอบชื่อเฟซ
เพราะว่าใครไม่ค่อยรู้จักหรอกผม
เดี๋ยวน่าจะรู้จักกันแหละ
ถ้าเด็กถ้า คนที่ทำรถรุ่นก่อนๆน่ะนะรู้จัก
น่าจะทัน
เหมือน10 ปี 8 ปีที่แล้วอะไรแบบนั้นรู้จักเด็กรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยรู้จัก
ครับผม ครับ
ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ครับแต่ว่าในเฟซนี้พี่เนนก็ไม่ค่อยโพสต์เท่าไหร่เนาะ
ครับ
โพสต์ไม่เยอะมาก
คือมีอะไรก็ทักถามได้หมด
ห่วงไหมห่วงไหมความรู้
ห่วงวิชาเหรอ
ผมไม่ถามไหม
ไม่ห่วงไม่ห่วงถามได้หมด
ไม่ห่วงอ๋อ ถามได้
สงสัยอะไรทักถามได้เลย
โอ้โหใจดีจัดเลย
แต่ว่าส่วนมากทักทิ้งไว้แล้วก็จะมาตอบสักตี 9ตี 10 11คือดึกๆจะมาตอบกลับนะ
ดึกๆอ๋อเพราะว่าพี่เนนทำรถกลางคืนใช่ไหม วัยรุ่นเที่ยงทำไม่เที่ยงไม่ทำ
ใช่
โอเค
คือ ทักตั้งไว้เลย
ทักตั้งเอาไว้ทักตั้งไว้
แล้วก็มาตอบเอง
ดีดี ครับผม
บางทีก็ตอบช้าหน่อยนะบางทีก็อีกวันหนึ่งมาตอบแต่ไม่เกิน2
อีก ครับ
วัน
ไม่เกิน 2 วัน
อย่าน้อยใจ
ครับไม่เกิน2 วันเลยนะโอ้โห
ครับ บางทีก็ยุ่งเยอะ
ครับ ครับ
ไม่ค่อยได้เล่น ขนาดโพสยังไม่ได้โพสเลย
ไม่ค่อยได้โพสต์งานแต่ว่างานคือม
มีทุกวันเลยี
ทุกวันแต่ว่าคือไม่ค่อยได้โพสต์
คือร้านเปิดไม่ได้ปิดมา3-4 ปีแล้ว
โอ้โหนี่วันอาทิตย์เป็นเนนเปิดด้วยเหรอ
ไม่มีวันหยุด เปิด
วันอาทิตย์ก็เปิด
ครับ
โอ้โห
ไม่ค่อยได้หยุดเลย
แล้วไม่ พาครอบครัวไปเที่ยวบ้างพี่เนนแบบนี้
โควิดด้วย
อ๋อโควิดด้วย
เพราะว่ามันได้ยาวแบบนี้นะ
ได้ยาวแบบนี้อ๋อ ครับครับแล้วในก็นี่คือเดี๋ยวพอให้น้องไปลองเสร็จปุ๊บก็น่าจะโอเคแล้ว
ครับ
ส่งงานเลย
ว่าจะขี่ดูพี่ขี่ดูสักที
ขี่ดูสักทีก่อนเดี๋ยว
การ
เติมน้ำมันก่อนนะพี่นะสักรอบนะ
เหมือนขี่ช้าขี่อะไรแบบนี้มันมีอาการไหม
ครับ
ให้ได้ขี่สนุกสนุกเหมือนเดิมๆแต่แรง
ครับผม อ๋อเพราะว่าพี่เนนจะรู้อาการรถที่สุด
ครับ
โอ้โหกว่าจะหาเจอนะพี่เนนเนาะ
คนนู้นน่ะไปลองเอาแต่ความเร็วอย่างเดียว
อ๋อ
คือเวลาขี่ช้าๆอะไรแบบนี้มันไม่ได้ลอง
ไม่รู้ โอเคครับ
ครับ มีอะไรก็เข้ามา
เนี่ย ได้แล้วครับเนี่ยก็ร้านพี่เนนก็ประมาณนี้เป็นบ้านอยู่ในหมู่บ้านเคหะ2อำเภอเมืองนครศรีนะผมถนนอ้อมค่ายจังหวัดนครศรีนี่แหละนะครับผมก็เดี๋ยวน้องเข้ามานะเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะตอนนี้ให้พี่เนนเจาะกองเพิ่มนะ มันทำไมนะเมื่อกี้ตอนที่ไปลองมันยังไงมั่ง
มันดูดสดมันขึ้นดีกว่า
ดูสดร้อยกว่าแต่ว่าเราจะใส่กองนะครับแต่วิธีแก้คือก็เจาะสองข้าง
ครับ ครับ
เจาะสองข้างเนาะ
การมาแปะรู
ข้างละ8 รูเลย
ไปดูซีเต้ว
8 รู4 แถว <laughs> ไอ้แต่ว่าอันนี้คือก็กันน้ำได้เหมือนเดิม
ครับ
เวลาน่าจะโอเคนะ
ครับ
ดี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  ก็รื้อหลายรอบอะวันนี้ทำตั้งแต่บ่ายอะ ทุ่มแล้ว <laughs> ทำอยู่กันเดียวอะ ไม่ได้ทำกันอื่นเลย
อันตัวนี้เอาผมลบมาตัวนี้เจ๋งตาผมเนี่ยเบอร์
<laughs>
เดี๋ยวผมนูตึงวัวตัวเนี้ย
ไหนเร่งให้ผมดูหน่อย ขวกมา กองดังกองดังแล้วโอเคครับดีๆ ไปให้น้องเขาไป test อีกรอบหนึ่งนะครับน้ำมันหมดไปแล้วถังหนึ่งนะครับเมื่อกี้ให้ช่างแนนไปเติมมาแล้ว กองเริ่มดังกองเริ่มดัง เป็นไงบ้างวัยรุ่นเมื่อกี้ไปขี่ ระหว่างดูดสดใส่กองเจาะกองอันไหนมาสุด
มันดูดสดจะแรงกว่า
แต่แรงกว่า หมายถึงเจาะใช่ไหมอ๋อแต่เจาะก็ดีกว่าหมกแบบไม่เจาะใช่ไหม
ดีกว่าไม่เจาะ
เหนื่อยแล้วพี่แนนวันนี้
ได้อยู่
6-7 ชั่วโมงเลยนะ
ได้อยู่ครับ
กว่าจะจบกันนี้โอเคพี่แนนขอบคุณพี่แนนมากครับผมขอบคุณพี่ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณพี่แนนก็ เฟซผมทิ้งให้ที่หน้าจอนะขอบคุณพี่แนนครับผมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ